ก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ พามาชมนะฮะ ลูกพี่เสริมครับทำเทือกนานะครับ นี่ก็ สูบน้ำ ใส่น้ำไว้หมดแล้วนะครับ บริเวณ สามแยกป่ารางนะครับ แปลงนี้ ประมาณ หกสิบไร่ครับ เกินอีกครับเดี๋ยว มันไปทางด้านโน้นอีกสามสิบ เก้าสิบ ฝั่งนี้ประมาณร้อยไร่ครับ ตอนนี้กำลัง ลูบเทือก อยู่นะครับ แช่ครับปลูกแล้ว วันที่ยี่สิบสองครับน่าจะหว่านนะครับ อีกวันนี้วันที่ ยี่สิบนะครับ พรุ่งนี้แท็กล่องนะครับผม ทำร่องน้ำ ลูบเทือกเองเลยครับลูกพี่เสริมนะครับ นี่ครับ กับ yanmar ครับร้อยห้าสิบนะครับ โครงม้านิลมังกรนะครับตัวนี้ โครงยาวใหญ่ด้วยครับ มาค่อนข้างจะ เป็นรอยล้อรถไถนะครับ เป็นคลื่นนะครับ เลยต้องมาทำการลูบเทือกนะครับ ด้านนู้นก็กำลัง นาโยนนะฮะ ทีมงานนาโยนเขากำลังโยนข้าวนะครับ เห็นด้านไกลๆนะครับ มาให้ชมบรรยากาศนะครับทุ่งนาครับวันนี้ พี่เสริมครับไล่ลองเองเลยครับ วันนี้ไม่มีเกี่ยวข้าวนะครับ เลยออกมา ทำเทือกครับผม เดี๋ยวไปดูอาจารย์นุ กำลัง ปั่นนาอยู่ด้านโน้นครับ รถไถ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นแวบๆหายไปไหนแล้วไม่รู้ มันไกลมากครับ ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามไปดูครับผม บรรยากาศอากาศค่อนข้างเริ่มจะเย็นๆนะครับสบายครับวันนี้ แดดเริ่มออกครับผม บ่ายๆอาจจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ลูกพี่เสริมครับ ชิวๆคนเดียวเลยครับ อัปเดตบรรยากาศให้ชมนะครับ วิ่งนาค่อนข้างกว้างครับผม บิ่งนี้ใหญ่มากครับ เราก็ต้อง ไหลถึงสองล้วงด้วยกันนะครับ แล้วก็มาชม ลูกพี่เสริมนะครับวันนี้ มา ไล่ลองนะครับลูกเทือกนะครับ นาของลูกพี่ครับ ก็ ยังไงก็ขอฝากคลิป ไว้ด้วยนะครับ ยังไงเข้ามาชมคลิป แล้วช่วยกดติดตามให้เราด้วยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลูกเทือกนะครับนาลูกพี่เสริมนะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ